ตุ๋งหนิง ชาแนล มาแล้วค่ะ กด subscribe ด้วยนะคะ
คนต่างเรียกชื่อเธอจากนามสกุลของสามี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเสียงเปลี่ยนๆหน่อยนะคะแต่ว่าอาการไข้ไม่มีนะคะ
ไม่ว่าเธอจะไปไหนมาไหนต่างก็มีคนรู้จัก
แต่ว่า
รวมไปถึงพ่อค้าขายเสื้อผ้าและเครื่องประดับ
เหมือนมีน้ำมูกแล้วก็เสลดนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครทำอะไรบ้างในวันนี้นะคะทุกคนก็หายป่วยกันหมดแล้วค่ะ
ที่ได้นำสินค้ามาขายให้กับมาดามกันถึงที่บ้านกันเลยทีเดียว แต่ถึงกระนั้นพวกเธอนั้นผ่านได้แน่นอน
อันนี้น้องเกดก็รับจ็อบวาดรูปด้วยนะคะตอนนี้กำลังจัดวางรูปอยู่นะคะ
คนจะจีบกันได้สาว ที่สมาคมสเปคให้ผ่านทันที
อันนี้ก็เป็นงานอดิเรก
ไหน
หลังจากที่เรากักตัวแล้วก็ติดโควิด
ผมจะเดียวกับคุณครับ
แล้วก็มีรายได้จากทางนี้ด้วยขอบคุณพี่ๆ
ก่อนทุกท่านครับสำหรับหนังเรื่องนี้หนังพยายามจะบอกกับเราว่า
เอฟซี บ้านแสงทองนะคะที่อุดหนุนนะคะขอบคุณค่ะ
ความรักที่ รักนั้น
มาดูกันเล
สามารถนำความ
ย
ใจกับเราได้ แต่ถ้าคุณคิดจะรักใครง่ายๆ ก็ขอให้คุณเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ และถ้าคุณชอบหนังเรื่องนี้ก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ หรือแชร์ให้เพื่อนๆดูได้ครับ แล้วผมจะหาหนังสนุกๆที่ไม่ได้เข้าฉายในประเทศไทย เอามาให้รับชมกันอีกสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เราไปดูกันอาหารเที่ยงเรามีอะไร เมนูพิเศษวันนี้แม่ต้อยจัดอะไรมาให้นะ มาดูกันเลยค่ะ ตื้อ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 วันนี้ได้อะไรคะแม่
ปอเปี๊ยะทอดกรอบค่ะปอเปี๊ยะทอดกรอบ
แกะโดยแม่เดียนะคะ
ปอเปี๊ยะแช่ช่องฟรีซเลย
แม่เตี้ย แม่เตี้ยเพิ่งมาส่งให้นะคะเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยค่ะ
อ่า
เยอะ
ปอเปี๊ยะทอดกรอบ กินข้าวไปเนาะพี่น้อง พี่แน็กทำอะไรน่ะ ได้อะไรกินน่ะ
ไข่ต้มจ้าเกือบไหม้หม้อ
ไข่
หม้อไหม
อ้าวไข่ต้ม
ฉันนี่เลยต้มทิ้งไว้
เกือบไม่หมอ
อืม
ต้มเองนะคะ พี่แน็กนะคะพ่อครัวหัวป่าของที่นี่นะคะ
พ่อครัวหัวเห็ด
พ่อครัวหัว
ยังร้อนอยู่เลย
Oh my god it's very hot.
เอาออกมาให้หน่อยก่อนก็ได้แบบนี้ แล้วก็ตัด แล้วมีกรรไกรกรรไกรเรามีอยู่นะ
กรรไกรอยู่ไหนหนอ มีดเราก็มี
เดี๋ยวเดินไปหาอุปกรณ์ก่อนนะ กรรไกรอยู่นั่นไหม
No.
วัน มีอยู่นะ เห็นอยู่วันนั้นอะ โอ้ยเสียงไหมพี่น้อง เสียงเป็นหมืบๆเลยเด้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวล้างมีดก่อน มะม่วงกำลังเป็นพี่น้อง เดี๋ยวเจอค่ะ เดี๋ยวเจอแจกมะม่วงอีก มะม่วงหน่อย พี่น้องค่ะ อาณาจักรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับ บอสแพรวพราวนะคะ ไก่ซีเรียวแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นปรับหนาดินนะคะสะสวยงามมากนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นคาเฟ่กับออฟฟิศนะคะ ที่เป็นให้ผู้ป่วยกักตัวนะคะ <laughs> โอ้โห
ฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก วันนี้ได้ยินข่าวว่า อ่า บอสจะมีอาหารพิเศษมื้อพิเศษมาส่งด้วยนะคะ ตอนเย็นไว้ไปติดตามดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อาหารเสริมนาริตะค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อช็อปอาหารของเราอยากกินแบบไหนก็กินนะคะ อาหารบุฟเฟ่ต์ อันนี้แม่แอนค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่บ้าน
แม่บ้าน <laughs> แม่บ้านสาว แม่บ้านสาวดาวยั่ว
ยังพูดไม่จบนะเมื่อกี้น่ะแม่พี่บ้าน พี่รัน
<laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อืมหลับหูหลับตา
อืม
เป็นไงแม่ คำที่สองน้องตาม
ฉ่ำ
<laughs> คำที่สองน้องตาม
ฉ่ำมาก
ก็น้ำขิงทั้งข่า
น้ำขิงอะไรเนี่ย
น้ำขิงแล้วก็ข่าอาข่าที่ว่าเขาต้มในนั้นอ่ะ
อ๋อ
โอ้ย
โอเคบ่ หนักสู่ ว้าว พี่สาวเป็นไงบ้างคะ อยากกลับ สู้สู้โอ๊ตเอา อีกจักมือพอกันอีกอีกสี่มือพอกันเฮ้า
อีกสี่มื้อ เจอก็อีกห้ามื้ออีหาบ้าน
หลักเมื่ออยู่จะมาเจอกัน
โอ้ยจะมารักเมื่อใดยังไงบ่ได้นะ เป็นกำลังใจให้พี่แพรรี่ด้วยนะคะ อัปเดตอาการอยู่ที่ช่องแพรรี่แสงทองนะคะ ใช่ไหม แพรรี่ชาแนลเด้ออย่าลืมไปติดตามเด้อพี่น้องเด้อเงี้ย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 ยิ้มหวานก่อน อย่างอแงนะ ไอ้เต้าที่รัก เดี๋ยวแกะกุ้งให้กินอีก <laughs> มีแต่อยากเมื่อ <laughs> อันนี้ทุกคนคืออาการดีขึ้นหมดแล้วนะคะ อย่างเฮ็ดอย่างอีกนะ
ไปล้างผักค่ะ
เออกิน
เพราะเราต้องมีผักกินกับแก้ม
เออ
นอนจะเป็นง่อยแล้วเนี่ย
<laughs> เนาะจะเป็นง่อย
ฉันอารมณ์หมก งงมากเลย มันก็เลยเป็นจังสั้น นั่นแม่ไข่ต้ม
ก็บ่ใส่ใบตองแหน่เนาะสู
อร่อยไหม เป็นจะได้บ้าง
ปัญหาจะน่าว่าไม่กิน
<laughs> จะนะ คือแบบเลิศ เดี๋ยวชิมดูกัน
ไข่หมกยังล่ะ
ไข่เต่า
ไข่เต่า ไข่ไม่แน่คือเป็นน้ำตาล
ฉันเอาหมกขี้เถ้าทำแบบว่าคนแก่ทำมานะ
โอ้ย งงแห้ง
ไม่ล้างออกที่ถุงเดี๋ยวก็ล้างออก
เป็นใครล่ะไปนอนเหรอ
อืม
หัวเงาหู
หักหัก
กินให้ตายแล้วก็นอนให้ตายไปเลย
นอนไหลตายไปเลย โอ้ย
ไข่หมกคนละเห็ดเห็ดคือจะอยู่ในป่านี่แหละ
เอาเราต้อง ทำได้ทุกอย่าง
กินไหมน่ะ ทำมากินไหมน่ะ
พี่บิวนอนนะคะข้างนอกก็จะมีแค่นี้น้องเกดทำงานอยู่
แม่โทรมา แม่โทรมา แม่โทรมามันหัน
แม่ออนชิมแบบยั่วๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
โทรมาเลยน้ำสื่อเลยอันนี้ต่อยไปเอามาส่งให้
ตอนนี้ยังไม่ฟื้นจากนอน
<laughs> ยังไม่ ยังไม่ฟื้นจากนอน
เอาแม่ทำไมไม่เอาพริกป่นมาลงด้วยในนี้น่ะ มันต้องใส่พริกป่นด้วยนิดนึง
หรอ
ใช่
ไม่กินเผ็ดอ่ะ
ไม่กินก็ต้องใส่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้อง
กินก็ต้องใส่กูงง
งง งง
งงแฮ
งงกับไข่ไข่นี่แหละ
ไข่หมก
พ่อกงมาปะแม่เจ็บกงหูปะ
นี่ตีข้ออยู่คุณบัก
นอนหลาย
นอนเลย
แม่ยังตีข้ออยู่
ตอนนี้อาการทุกคนก็คือดีขึ้นหมดแล้วนะคะเราไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้วแต่เพียงแค่ว่าเราต้องกักตัวให้ครบตามกำหนดนะคะนับมือฐานแล้วอีกห้ามือ
แล้วสี่หาหมู
อืม
คนที่จะแพร่เชื้อได้ก็คือหนู
นับไปเลย
กินข้าวและบอก
<laughs>
อย่างคือเห็ดเป็นจังสันทีม
ตอนนี้เชื้อมันดีแด่แดแล้วนะคะเราก็เลยไม่ค่อยได้ใส่แมส
เป็นเชื้อตายไปแล้ว
เป็นเชื้อตายไปแล้วนะคะพี่พี
ทำไมเปรี้ยว
เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณแม่แม่ต้อยอันนี้แม่ต้อยหรือแม่เตี้ยมาส่ง
แม่เตี้ยมาส่ง
ขอบคุณแม่เตี้ยนะคะ
ต้อยกับแม่เตี้ยนั่นแหละสองคนทำ
ขอบคุณนะคะแม่เตี้ยกับแม่ต้อยอยากได้หยังกิ้งกิ้งหาได้เลยเพื่อนว่า อันนี้ผักกลับนะคะบอสซัมไป
ตกใจหมด
สังหารมาแล้ว
เรียก แม่เขาเรียกโวยวายตกใจหมดคิดว่าใครเป็นอะไรตาย ว้าย
<laughs> ที่แท้แล้วเรียกไปเอานี้บ่
ปอเปี๊ยะสด
เราบอกเขา
พอเวียโซจ้า
ไอปอเปี๊ยะทอดพูดผิด
ได้ยังกิน
สวัสดีครับคุณหมอ
อืม
อุ้ยหมอโทรหา
ต้องต้องเรียนถามบอสค่ะเดี๋ยวต้องถามไป
คนป่า
ว่า
คนป่าเพราะคนป่าหนึ่งอัตราไม่มีมีดกลัว
เอาน้ำตาลไม่ใช่อีกนะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ไม่ส้ม เจอ เจอ
ครับ
เป็นเลยเลยไปก่อนหนึ่ง
อย่าว่าถอดให้น้ำตาลเพิ่มมา
เอาเขาไปห่อของเลยที่หลังกินเราทำไม
อร่อยไหม
ก็เดี๋ยวต้อง
เบ็บแป๊บนึงโทษเลย
ต้องแก้ไขทาง
เออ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 ไปไปเห็นอย่างเพิ่มอีกไหม
ตั้งเวลา
ปรุงเพิ่มแป๊บนึง
ปรุงเพิ่ม ปรุงรส
อืม
อัปเดตอาการนะคะก็ ปกติมีแต่ไอแล้วก็ ร้อนแล้วเหงื่อออก
<laughs> รสแล้วเหงื่อออกเป็นเหงื่อซึมๆเหมือนวันแรกๆที่หนิงเป็นอะ
อืมมันร้อนมันร้อน
เหงื่อออกน้ำมือน้ำตีนแบบว่าออกเรื่อยๆแต่ก็ปกติ
ไม่มีไข้
มันเหมือนไข้หวัดธรรมดาเป็นเป็นแค่วันแรกไข้คือจิตายเนี่ย
อืมน่าจะเป็นวัน
พี่น้อยโซสิเดไปนับไปอีกที่หามือ
วันที่ไปอันนั้นอะ
อืม
ว่ามานอนกักตัวไว้เพราะว่าไข้น่ะ
อืม
อืม
น้องเอ็มก็เข้ากักตัวพร้อมกันกับหนูหนิงนะแต่ว่าเพิ่งเพิ่งตรวจเจอเมื่อวานตอนที่ที่คุณหมอมาแย้งให้
ก็
แต่ก็ตอนนี้รออยู่ว่าจะส่งไปโรงพยาบาลไหนนะคะ
บ่แม่นดอกเฮามันก็บ่ได้เข้าไป
เหมือนวางตรงนี้
เอาไปเฮ็ดหยังไปเวฟหรือบ่เอาแจ่วไปเวฟ
เดี๋ยวดูว่ามัน
ตอนนี้เราก็ มาล้างองุ่นให้พี่ๆเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวแช่ไว้ก่อน เมื่อวานนี้นะคะบอสเอาน้ององุ่นมาให้นะคะ เดี๋ยวแช่ก่อนสักนิด เดี๋ยวแช่น้องไว้สักประมาณสามนาทีนะคะเดี๋ยวเอามาเอาขึ้นแล้วก็ล้างๆออกเลย
นายนัดเอาไม้เหย่หีหนูค่ะให้ความด้วยสมัยตะกี้
คะแนนเสร็จแล้วนะคะ เอาไปองุ่น
ไปแย่หีเขาทำไม ก็เป็นหีหนูค่ะหีหนู
ตอนนี้เราก็ได้พบกับคนป่า
ขอบคุณค่ะทั้งหมด
บอกแม่แม่เหลี่ยมมาให้ปะเนี่ย
บอก
<laughs>
ใช่ไม่รู้ยายที่ตัวมัน
อืม
อร่อยไหมบอสซัม
ไม่กลับบ้าน
<laughs> เยี่ยม
ต้องกลับบ้าน
เอาบอก ไม่รู้
กลับตัวมือนี้
ซอสน้ำขิง
บอกทาง
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเองก็ได้ดอกมอเตอร์ไซค์ก็มี
คืออะไร
ซื้อโกรธ
แล้วโทรอ่ะ
ในบ้านนี่ล่ะ
ขี่ร่วมร่วมไปเป็นปักหน่อยมาเลย
อย่ามันวางมันไปมันก่อน
สวัสดีค่ะ
มันเป็นอย่างนี้จะไปทำของที่ซอยแม่ทำไม
<laughs>
โควิดเคลื่อนที่มาแล้วค่ะ บ่มีบอก
บัดที่นี่หลังจากวันที่หนึ่งเนี่ยบัดนี้นี่แฮงสิพากันเป็นละนาวไหมแบบว่า ใครจะกักตัวไม่กักตัวก็ได้ใช่ไหมหลังจากนั้นอะ
ใช่
เพราะว่าทุกคนต้องดูแลตัวเองไม่ไม่มีแบบว่าได้มากักตัวแบบนี้แล้ว
บ่เป็นไม่เป็นมือป่ะ
เสียเงินไหม
แม่นอยู่คนเขาเห็นเท่าไหร่สดเขาก็สิบ่ย้านอยู่กันว่าเป็นเนาะ
บ่แม่นแต่เฮาดอกผู้อื่นก็คือกัน
อืม
แต่แต่ถ้ามีปัญหาคุ้มครองนะ ถ้าเกิดว่าไป อาสาฟ้านู่นนั่น มันมีอย่างเกาะกู
แบบที่แบบว่าไปแพร่ให้คนอื่นแม่นบ่แม่ อย่าลืมศึกษาดูเด้อผู้ใดก็ได้ อันนี้ที่ที่เราไม่ใส่แมสก็คือแบบว่าเราเป็นพร้อมกันเรากินอยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้คือเราบ่ได้ออกไปสู่คนข้างนอกคนข้างนอกก็บ่ได้มาสู่เรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งพวกขยะพวกอะไรแม่คิงกับพี่แน็กก็ทำการเก็บเรียบร้อยนะคะบ่ได้ปล่อยให้มันถิ่ม
พี่แนททำการกินเรียบร้อยนะคะ
<laughs> แล้วจะไปกินขยะอีกเลยเนี่ย บอกครบคันครบห้า
อะไรแม่
ไม่ต้องใช้บริการเรา
อืม
อ๋อ
อืมอะไรอ่ะ
แต่หอนๆนั่งสิเป็นแต่คุยหมกม่วงแซ่บ
แต่ว่าไม่กินไม่นอนโกนนะเนาะปกติไม่กินเราไม่กินสินอนโกนเลย รู้ว่าฉันหลับดึกบ่แม่ แต่ว่าผมนอนโกนเลยเนาะ
เจ้ารับคือต้องเจ้าบ่รับไม่ล่ะไม่ใช่แน่เอิ้นย่ำใดก็เหอกูงง
อืม
ไม่ใช่แน่เออไม่ใช่แน่เออจักหลับบ่หลับ
ไม่มาเพื่อนนี่หรอกก็สะดุ้ง หมอคะนอนกระตุกมันเป็นอะไรไหมคะ ฮะ สะดุ้งเหรอคะ
กระตุก
นอนกินน้ำเนี่ย
น้ำเพชรอย่างอยู่ฮะที่
ไม่กินนอนเดนเมื่อวาน ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
เดม
เทลงไปเลย เออเป็นน้ำแข็งเย็นไง เย็นเย็น
อันนี้อันหายป่วยแล้วก็อยากกินอหย่างเย็น
อืมเป็นเรือปีพอดีมันหมุนได้
เออ เตะ
อันนี้อย่างเนี้ย
ๆทับพี่
ตอนจบอะไรล่ะจ้า
บักชก สดกินบ่อู้
กระเด็นเขาไม่เอง
เทโรดเทลงเลย
แต่มือคอยฟังนี้เป็นยังไง มันแข็ง
มันจืดแล้วมันไม่มีอะไรกินแล้ว
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม กด subscribe
อันนี้จุ่มเบิ้งน้ำกันมันหมองอะไร
อย่าเลื่อนผ่าน โฆษณานะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ใกล้หายแล้วค่ะ อีกประมาณ ห้า วันน่าจะได้ออกแล้ว ขอบคุณค่ะ
ตุ๋งหนิง ชาแนล มาแล้วค่ะ กด subscribe ด้วยนะคะ